สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาพามาบ้านข้างบนนะ มาดูผักหวานป่า พวกที่ไม่ได้โดนน้ำท่วมไม่ได้น้ำขังอะไรเลยไม่แล้วก็ดินไม่แฉะนะคะ ดินจะระบายน้ำได้ดีนะ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ใบเขาจะเขียวขจีเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ เขาก็เริ่มนะเริ่มขยายขนาดของใบสีของใบนะเพื่อที่จะสะสมอาหารไปที่กิ่ง เตรียมที่จะออก ยอดในฤดูแล้งที่จะถึงนี้นะคะเนี่ย ในบริเวณนี้ก็มีหลายต้นนะคะเนี่ยมีหลายสายพันธุ์ด้วยนะ มุมนี้นี่จะมีประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะคะเนี่ย เลยไปติดรั้วเลยนะคะสำหรับปีนี้นะย่าไม่ได้ปล่อยให้เขายาวไปเยอะนะก็คือตัดกิ่งเอาไว้นะต้นเขาก็เลยค่อนข้างจะเตี้ยนะเนี่ยอย่างตัวนี้นี่สองต้นนี้นะคะเนี่ย พอดีเลยสองต้นนี้นี่เนี่ย ก็ สำหรับคนที่ปลูกแล้วไม่อยากให้ต้นสูงเราก็ต้อง แต่งเขาตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะเนี่ยมาดูมุมที่ย่าเคยแต่งไว้นะคะเนี่ยเราเด็ดตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยเด็ดออกมาเลยนะคะเนี่ยกิ่งของเขาก็จะโตบางกิ่งมันก็จะแห้งไปเราก็ไม่ ต้องไปเดือดร้อนมันนะคะเนี่ยเราก็หักออกไปแล้วเขาก็ ขึ้นกิ่งใหม่ขึ้นมาเนี่ยสองต้นนี้นี่สวยมากนะคะเนี่ยอยู่ในระดับเอวนะเนี่ยเก็บง่ายด้วยนะเนี่ยต้นนี้จะเป็นลักษณะใบใบออกค่อนข้างใหญ่นะคะแต่ปีนี้ต้นของเขาไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่เขาก็เลยใบเล็กไปนะคะเนี่ยก็มาดูต้นอีกต่อไปนะคะต้นนี้จะใบฝอยใบเล็กนะใบเล็กแต่ว่ายอดเป็นสีทองอยู่นะคะเนี่ย ก็กิ่งค่อนข้างสูงนะเนี่ย ก็ประมาณ หัวนะคะไม่ถึงกับท่วมหัวนะก็จะประมาณสักร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะคะเนี่ย เนี่ยตัวนี้นะคะเนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่จะเป็นสองต้นนะ เป็นสองต้นคู่กันนะ นะ ก็จะอยู่อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะตรงนี้นี่หญ้าเอาดินมาถมนะค่อนข้างสูงและน้ำก็จะระบายออกไปด้านหลังเลยนะคะเนี่ย ส่วนมุมนี้ก็จะมีอยู่สี่ต้นนะ ทั้งสี่ต้นนี่ปลูกพร้อมกันนะคะแต่โตไม่เท่ากันนะเนี่ยอย่างต้นนี้นะคะต้นนี้โตช้าโตช้าแต่ว่ากิ่งสวยนะคะเนี่ยทรงพุ่มทรงพุ่มดีนะเนี่ยส่วนต้นนี้เจริญเติบโตเร็วนะคะก็เลยกิ่งค่อนข้างจะพุ่งนะกิ่งสูงเนี่ย ทำให้ต้นสูงปีนี้ก็ต้องตัดแต่งลงมาอีกนะคะเนี่ยโดยเฉพาะต้นกลางนี่สูงมากเลยนะย่าก็จะมีการโน้มกิ่งออกด้วยนะโน้มลงมา ก็รอดูว่าเวลาช่วงฤดูที่เขาแตกยอดเราถึงจะ เด็ดถึงจะตัดเขาลงมาอีกนะคะ ค่อยดูอีกทีหนึ่ง ส่วนต้นนี้นะคะนี่ต้นนี้เนี่ย เนี่ยปลูกพร้อมกันนะคะ ปลูกพร้อมกันหมดเลยตรงนี้นี่ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงแรกขึ้นกิ่งกระโดงขึ้นมา ย่าก็เลยตัดเขาออกนะคะ เนี่ยสำหรับสวนนี้นี่รู้สึกว่าต้นสวยนะคะ ต้นสวยใบเขียวดีนะร่มก็จะเป็นร่มตะขบนะ วันนี้ก็เอามาให้ดูกัน เริ่มเข้าหน้าหนาวนะคะ ก็ใบเนี่ยก็จะเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าแก่แล้วเวลาจับเอามากำดูเนี่ยเขาก็จะกรอบนะคะ ใบเขาก็จะกรอบเนี่ย กรอบ ตอนนี้ก็ให้เขาติดอยู่ที่ต้นไปก่อน เพราะว่าถ้าเราไปเด็ดใบเด็ดอะไรเนี่ยเขาก็จะงอก เขาก็จะแตกยอดออกมา ซึ่งยอดเขาก็จะไม่ค่อยสวย เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ ธรรมดาผักหวานเขาชอบอากาศร้อนนะ ก็สักประมาณเดือน มกรานะคะ มกรากุมภานะ ช่วงนู้นนะ ถึงจะเป็นฤดูมีนานี่ฤดูเลยล่ะนะคะเนี่ย เพราะว่าใบพวกนี้เขาก็จะแก่แก่แล้วก็จะร่วงของเขาตามธรรมชาติ พอเขาร่วงเสร็จเขาก็จะแตกยอด ซึ่งผักหวานที่อยู่ตามป่าตามเขาเขาก็จะออกในช่วงนั้น ซึ่งผักหวานจะมีรสชาติหวานหอมอร่อยก็คือช่วงนั้นนะคะเนี่ย วันนี้ก็พามาดูต้นผักหวานป่าที่ย่าเคยปลูกเมื่อตั้งแต่เริ่มปลูกเอามาให้ดูกันนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะคะ เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวภาคใต้ของเรานะคะ ที่โดนน้ำท่วม ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะ คลิปนี้ย่าก็ขอจบไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ